สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม RARF แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม สิบสองหางเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเปิด RARF สี่กันนะครับผม นี่นะครับ RARF สี่ทั้งหมดที่เรามีทั้งหมด สี่สิบสี่ ใบนะครับ จากคราวก่อนเนี่ยที่ผมเปิด RARF สามไป สี่สิบ ใบ ผมก็ลงคลิปไปนะครับ ทุกคนก็แซวกันว่า เกลือเภสัชเปิดร้านขายยาไหม <laughs> ด้วยกันไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมจะบอกเลยว่าคราวที่แล้วเนี่ยมันผิดพลาดเล็กน้อยนะฮะ คือก็อย่างที่ผมบอกไปคลิปก่อนนะว่ากาชามันคู่กับคาชาครับ คราวที่แล้วมันอาจจะพลาด แต่คราวนี้มันไม่ แล้วผมจะเปิดให้ทุกคนดูว่าผมอะไม่เกลือหรอกนะครับจำคำผมไว้ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลย
อ่ะเอาเลยเหรอ
เอาเลย
ยังไม่ทันได้เตรียมใจเลย
ใครก็เตรียมใจกัน โอ้โห
โอ้
ไอ้โน <laughs> อันแรกมาเลยครับผม
อุ้ยอุ้ย
กับชุดแมว
เอา
<laughs> เราจะไม่เกลือ อื้อหือ ยามาอีกแล้ว มาบ่อยนะ เภสัชเรียกพบ หู
เฮ้ย
หมวกตุ่นมาครับ ขนเลือดแต่ก็ตามมา สลับกันก็ได้นะ ผมไม่ว่าหรอก อื้อหือ มาอย่างต่อเนื่อง
ไอ้เหี้ย ใจมันสั่นแล้ว
ใจมันสั่นแล้วเหรอ โอ้โห มาครบสามสีเลย
เฮ้ยมาครบสี่แล้ว
ว่างสามสีเลย
ครบแล้วอ่ะยาวครบแล้วก็ก็เอาอื่นมาก็
ยาเขาแล้ว
ต่อไปก็อาวุธ
เอาอื่นมา
ก็กดเล็กมา
นั่นแหละ
เยอะมาทั้งเล็กทั้งใหญ่
เปลี่ยนขนาด
อื้อหือ
เออลองลองไปกดด้านขวา
เอ้ย
อ้า
ยูเซมานะ
ได้อยู่มันก็ได้อยู่แหละที่มันขยับอ๋อ
โอ้โหนี่เอาไปเต็มแม็กสิบสองเลยครับ โอ้โห เปิดร้านขายยา โอ้โห
ไปจับเรียกแล้ว
เดินต่อ
เอ้ ย
อื้อหือ
อ่ามาเต็มสแต็กเลย
อื้อหือ อื้อหือ ถามจริง
อีกสีหนึงจะเป็นอะไรอะ
อุ๊ย หมวกของแกะมา
อะไร
ไปกันต่อ ไปกันต่อ มาแบบ อื้อหือ เอ้ย ชุด ชุดกระต่ายมา
แอนดิช
กาตา
อาวุธ โอ้โห มาอย่างต่อเนื่อง
โอ้โห
มีสองชุด
อาวุธ
double ชุด
สักสักอันอาวุธสักอัน
อาวุธสักอัน หมูโป้มา โอ้โห สองอันเลยเหรอ อื้อหือ
อืม
ก็คงไม่แคล้ว อืม มาเพิ่มตรงนี้
โอ้
พี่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 ลองลองเปลี่ยนไหมลองเปลี่ยนที่ไหม
เปลี่ยนที่
ตรงนี้มันเออมันน่าจะดูดเยอะกันไปแล้วตรงนี้
ใช่ไหม
เปลี่ยนที่ใช่ไหม
ดูดแก่แล้วแก่แล้ว
เออ
จัดไป จัดไป อ่า
เออได้
แช่เย็นๆเลย นี่คือจุดกำเนิดของเกลือ
อย่า
ผมพูดเล่นเฉยๆ <laughs> หุย เหลืออาวุธแล้วนะ เหลือแค่อาวุธแล้วนะ อันนี้อาวุธของลิง โอ้โห โอ้โห อือหือ แล้วก็ที่เต็ม <laughs> ไป ไปตรงนู้นดีไหม ไม่ดี โหดเกลือ เราลองไปเปิดในเมืองบ้านดีกว่า
ตรงนี้เลย
<laughs> ขออีกอัน ใช่ ไม่ใช่ หมายถึงว่าไม่ใช่ยาอีกอันหนึ่ง อะไรวะเนี่ย
เมืองไม่ไม่ใหญ่พอไปเมืองเมืองแสงพี่เมืองแสงเมืองแสง
ขออีกสักอัน อื้อหือ โขดยา <laughs>
เออ
น่าขยะจริง
เออ
อย่าพูดว่าร้านขายยานะ อาวุธหมาไม่ก็แกะแน่นอน สี่ใบเนี่ย คือแบบเรียงกันเลย อาวุธเนี่ย
พากันไปนั่งกิน
เรียงกันเลย ผมว่า ผมรู้แล้ว ผมจะไปเปิดข้างๆปลาดุกทอง
เฮ้ย
คือแบบ
อ๋อ
มาแน่
ไม่ถึง อาวุธ
เออใช่ ขอร้องละ โอ้โห
หาอย่างนี้ไม่ไม่ต้องสืบก็รู้
โอ้โห เฮ้ยจบ
อ่า
เออ
อ่าอ่ะ
เออ
เออ
อ่อนละถ้วย
อ่า กาชามันคู่กับคาชาอยู่แล้ว
<laughs> กาชาคู่กาชาจบกันไปแล้วนะครับ กับการเปิดกาชาหรือ RARF สี่ของเรานั่นเอง อย่างที่เห็นนะครับ กาชาคู่กาชา อืม อืม เกลือเน้นๆ เกลือไม่แบ่งใคร ขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับเกมนี้กาชาในครั้งนี้ของเรา ก็เกลือเหมือนเดิม จบแล้วครับ